สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคน ป๊าดโธ่พี่น้อง บ่ได้มาหลายมื้อหลายเว็น ปั๊บไปในเมืองก็เลยมาทางนี้เลยพี่น้อง บ่ได้มาจักมื้อว่า 3-4 มื้อแล้วเด้พี่น้อง เออ ลาวเฮ็ดฮั้วอะไร
นี่ โอ้ เฮ็ดหลาย
เออ
ย่านงัวหมด
เออ ดีแล้วเฮ็ดจังซี่นะ เพิ่นปลูกแล้วบ่นี่เนาะ กำลังโฮยฝุ่น เมื่อวานนี้มีแต่ผัวยายแปเขามาเอาอันนะ เขามาเอาอันในบักสาลี โอ้ย ขี่สิไว้หน่อยกว่า มันฮอดเที่ยงไว้นี่ อยากไปให้ไฮ่กินเด้ โห ฆ่าไก่ลาบอีก กินต้มไก่แล้วเฮาจึงเมือ อ่ะ ผีตัวนี้เพิ่นมาเฮิงบ่ได้นี่ ยายแปเด้ เอ้า แม่นหยังเฮ้ยนี่ บ่ แม่นหยังคือมาอยู่พี้แหละอันนี้ บ่สิ ย้ายครัวอีกแหละ ย้ายเฮิงบ่ได้นะ ตายพี่น้อง ยายแปไปไสแหละ พ่อน้องเงี่ยงเด้ เข้าป่าเบิด อ้าว ทำไมถึงหน้าบูดจังเลย วะ ทำไมหน้าบูดหน้าหยึงจังเลย ย้ายครัวปบไฮ่บ่ อยากไฮ่สะแตกคือกันบ่ ไปไสบัดนี้ ไปแต่เฮิงแล้วยายแปน่ะ ฮะ สุกแล้วบ่จักข้าวมึงนี่ ชุบมาขาง่ายขาได้แต่สีผัวมึงขาน่ะ ผักปกโลด มีการอันไหนอีกบ่ เฮ็ดหยังซั่นน่ะนี่ บ่อนดังไฟ
อะไรวะ กัน
หัวอะไร
ต่อกีตาร์
ย้ายครัวมาดังอยู่พี้เลยพี่น้อง บ่ได้มาสองสามมื้อพี่น้อง ครัวกะ
ต้องเลยเนาะ อันเนาะ ไปถึงเที่ยวเข้าไปเรื่อยเนาะ
เสี่ยวไส
เสี่ยวมันเลย
เอ้ย ขวัญหั่นใด เสี่ยวมึงเตี้ยน่ะนะ บ่สิ
ไงเรื่องจริงบ่เนี่ย
เต็งสิว่า AI อ้าว เสี่ยวมึงติเอ้ยขวัญน่ะ อลีดิสี แน่ มึงบ่ได้ไปถิ่มเสี่ยวดิซะมื้ออื่น
ไป
เซา เซา มันสิมาเข้า เซา มันสิมาเข้าซ่องเต็ง อ่ะ หันมาดู หันดูไปเลย แนมมา จึบ เออ เอาไป
เอาแล้ว อีห่า ไป
สีดแล้วให้นี่ โอ้ย ตาย เป็นได้จังหวะพากันย้ายไปอยู่พุ่นขีดตะไคร้มันนี่ มันลมแฮงเว้ย
ลมแฮง
มื้อมันก็เมือ เออ หากะสิฮู้ได้นี่พี่น้องว่าเสี่ยวอีสี ไปเป็นจังได๋จังว่าได้ไปเป็นเสี่ยวกัน
เอ้า ไปบุญอันนั้นนะ แต่ที่แรกเด้อ ไปนะเด้อ
อ่ะ ว่ามาดู
บุญอัน บ้านอันนี้นะนี่ มันนยุง แต่ที่แรกน่ะกูไปกับไข่เตี้ย ไปกับไข่เตี้ย บัดกูเป็นฮู้จักกับเขาอันนั้นเด้ ฮู้จักกับเขาอัน อีอันนั้นเด้ อีช้างน้อยบัดนี้ แต่บัดนี้ก็อีช้างน้อย บัดซุมน้อยบัดเขา มองเขามาฮิปอ่ะนะ เลยไป ก็ไปนำกันในล่ำเลย บุญใช่ก็ไป หาน้ำ
ก็ไปนำกัน
ไปนำกัน
ก็เลยได้เป็นเสี่ยว
ก็เลยเป็นเสี่ยวกันเลย
เออ เป็นเสี่ยว
แต่เธอยังบ่ได้มีผัวดอก
เออ แต่เธอยังโสดว่าซั่นเถาะ
เออ ว่างบุญบ้านก็นั่งกินนำเธอแล้ว ว่างบุญบ้าน ว่างบุญของข้าของใดนี่ก็ได้
นะคะ อันไอ้ควันนี่
เออ ตอนกูหาโตไปนั่งกินกับเขานั่นแหละ
โอ้
เพิ่นดอกเอิ้นดอก เออ เออ เดี๋ยวเลี้ยงกัน ไปกิน
ไป
ยายแววแน่ ก็ไปเชื่อยายแวว ก็ไปนั่งกินเฮือนยายแวว ก็สังเวชก็เพิ่นเติบ
สรุปแล้วก็คือเสี่ยวมึงแน่ เสี่ยวยายแววแน่ เออ มื้ออื่นก็เมือถิ่มเสี่ยวแล้วเว้ย
มีไปสองทางเลย
เออ มื้อสุดท้ายได้เสี่ยวมาฮอดเฮือนเลย ไปต้นแต่ลูกลาวแหละ ยังน้อยๆ
ยังน้อยนะเฮ้ย
น้ำตากูสิไหล กูแนมเบิ่งน้อยๆ โอ้ย กูน่ะไห้นำลาวสองสามเทื่อมื้อนี้
อยู่ดีๆ
หึ สิบ่ไห้ได้ แม่ลาวไห้ ก็ไห้นำเนาะ เข้าป่าเบิดซุคนบ่ เขามาเอา เขาไปเอาเครือมันหยังเกาะยายแปนะ หาว่าเจ็บหมากอันไข่หลังไข่หลอกนะเป็นอะไร
เจ็บนั่นแหละ
เจ็บแล้วกินเค็มหลาย ปบก่อนกู จะมันแปรเปดพี่น้อง มันเกิดหยังขึ้น <laughs> อุตส่าห์ว่าดี อุตส่าห์ว่าดีก็ใกล้ดอกบ่อนย้ายครัว
เอาเด้อ
อุ้ย ไข่งูกว่าแล้วก็
เขาสิลวกได้
จุ่มลงบ่
บ่จุ่ม กะซ้ำเด้ สิกินไก่มื้อนี้พี่น้อง หลาบจื่อแล้วพี่น้องเอ้ย ไผไปถ่ายเห็นคั่วไก่ <laughs> คลิปหนึ่งก็จนได้ลบเลย ย่านบ่เห็นดอกคั่วไก่นะ เออ เจ้าบ่ได้กินข้อยดอก พ่อใหญ่ยูทูบเอ้ย เออ เจ้าเฮ็ดข้อยหลายคลิปแล้ว ข้อยก็หลาบเป็นคือกันเด้อ จักถ่ายส่ำใดข้อยก็บ่ถ่าย ข้อยก็มาถ่ายเอาเถียงนี่ติ
สิมาไปน่ะเตื้อยเตื้อย
เว้าอยู่เฮือนไผเกาะ
อยู่เถียงเลยป่าไปไป
แต่คือบ่ย่างนำก้นโลด
มันก็บ่ได้ใกล้เนาะ
มันหนาวเลยนี่ จ่องขาเด้อนี่ บวด เบื้องพารถล้มนี่นะ ยังบ่ได้เซาพู้น <laughs> สิว่าแนวใดซั่นนะ
คือบ่ย่างขา
เจ้าว่ามันเป็นอันนั้นบ่จัก เลือดจังซ้ำบ่จัก มันจังเจ็บ มันเจ็บลงไปนี่
ก็นั่นแหละ ซั่นก็สิได้สิย่างได้สิซักยา คนเฮารถล้มรถขาว
ก็มันก็บ่ได้ค่อยเด้ มันก็พุ้นน่ะพุ้น
หากเต้งนะ เอ็งล้มมื้อวันตีนบาดนั่นเจ็บคอ
หนึ่ง
นั่นคนบางใหญ่ล้ม
สอง สาม สี่ น่ะ ในนี่ก็ยังเจ็บนะ งุ้มก็ยังเจ็บอยู่ นี่ก็เจ็บ นี่บ่ายก็เจ็บ
เจ็บคอแขนนี่นะ
<laughs> มาแต่เดิกแต่เช้าแล้วบ่ ง่วยก็ง่วยมาปะคะลึมโลด <laughs> อยากหัวเด้ โอ้ย อุ้มงัวน้อย ผัวนางสี
งัวตัวใด มันได้ของตัวใด เออ เอา คือว่ามันตายได้มา
เอาเสีย มันย่างบ่ทัน มันย่างบ่ทัน เพิ่นละอุ้มเอา อุ้มอีก เอาอุ้ม
อ้อ มื้อนี้นะ มันตื่นเช้า ลุกมาปลูกข้าวโพดได้ไฮ่หนึ่ง วานนี้นอนเบิดมื้อ ตื่น 4 โมงแลง
ย่า
วานนี้นั้น ยัง 3 มื้อที่ 4 มื้อขายยายไปหลับได้ มันเฮ็ดมันก็เฮ็ดอยู่ มันอยากนอนกูก็นอน กูอยากเฮ็ดกูก็เฮ็ด กูอยากกินกูก็กิน กูบ่อยากกินกูก็นอนอยู่เบิดมื้อ
กูมัก กูเป็นจังซั่น
โอ้ มันหยัง
มันสิว่าหยังของแม่เฒ่าเงิงอยู่เด้ มันก็เป็นจังซั่นแหละ ตามใจไผมันนั่นแหละ อุ้มงัว
มันจ่องบ่กัน มึงจ่องบ่ มันจะย่างบ่ได้นะ เอาแม่ไปหาลูกบัดเด้
อาโบ
กัน มันบ่เห็นลูก มันไปแล้ว
ไปละหั่น อาโบ อาแบ
โอ้ย ผีบ้างัวมันสะเง
อาแบ
เอาได้เถิงบ่ได้น่ะ
หาได้น้องยังอยู่ในก้นค่ะ
อ้าว กูก็จะถามว่าลูกตัวใด
โอ้ย พี่ พี่ มันหนาวเด้ เอามันลูกมันมาค้างไฟแน่ สั่นดอดๆ อยู่ฮะ
โอ้ย สั่นแดดๆ เอามาพี่ เอามาพี่ ใครอยู่ผู้เจ้าไปเห็นเนาะ
เอามันมาอยู่ข้างอันนี้พี่ พี่ จมมาไว้อีพี่ แม่นมานำคนบ่ชนคนนะ
ตัวเถิกหรือตัวแม่
ตัวแม่
โอ้ย
มาเด้อ บัดนี้ท้าวใจ
โคมไฟซะเด้อ เอาสิไปใส่บาตร
อาเบะ เออ น่ะ นี่อีน้องมันยังอยู่ในก้นอยู่นี่
งัวยายแปได้ลูก บ่ตายเนาะตัวนี้เนาะ ตัวนี้ตกตาย คอตกตาย เจ้าบ่จักตัวนั้นว่างัวสิได้ลูกเนาะ โอ้ย สั่นแดด
มันหนาวเฮ้ย แต่คนยังจะสิตาย
โอ้ย รถมาก็เป็นสะบัด
มื้อแลงอะต้องดังไฟกองห้าว มันดังก็บ่ได้ คันมีคนเผา มันสิปลิวไปไหม้ทางอื่น โอ้ ตัวแม่คักแน่เนาะ เออ อุ้ย หนาวแฮงแท้ผู้ ตายเลยเนาะ ขนาดน่ะ โอ้ย หากะได้นะ ตีนยังบ่ทันแข็งซ้ำหา ตีนงัวนะ
ว้าย มันสิชนหมา เตี้ยยังบ่แม่ มันสิชนมึงนะ
อุ้ย หนาว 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 หนาว
ว้าว เฮ้ย เฮ้ย
ใจดึงมันไปใกล้ไฟหน่อย ใจมันหนาวแฮงละฮะ
โอ้ย เนี่ยมันตั้งทีละลูกมันออกมาใหม่
หนาวดิ
หนาวว่ะ อีซี คนสุดท้ายอีซีได้เฮ็ด เป็นจั่งใด เจิงบ่
ขนบัวมันยังหลายอยู่ไก่ก็เด้
เผาแล้วสิเอ้ย ลบกันเลย
พอเจ้าไก่ พอเจ้าตัวใหญ่กว่าหน่อยหนึ่ง
มันกุ้มยิ่งกว่าบ้านเลยนะ แม่เฒ่าก็บ่เฮ็ด เพิ่นก็บ่เฮ็ด ก็เลยบ่ได้กิน มีแต่ผู้ขี้คร้านเฮ็ด มันอีซีเฮ็ด ตะกี้ว่า
ยังแม่ได้ที่ได้อีกนะพี่ เออ
เอิ้นบอกกูอย่าเพิ่งมือ
อาเต้า
เอามึง
วะ ว้าย
สิลาบงัวกินนะ เย็นกระด้างโพดพี่น้องเอ้ย สมโภชพระบ้านหนองสิโน เจิงอยู่ดอกจ้ะ
มื้อนี้
วันที่ 20 กว่า มันก็สิบ่ห่วยบ่ลมก็ได้
ได้ไปแล้ว ว่า
ฮะ
เอาไปด้วย
บ่ 23 ก็ 24 นี่แหละ กูจำบ่ได้ เสียงหยังวะ คือเสียงปืน ทึมโลด
ยายแปก็ยังบ่ออกมาอยู่พี่น้อง ส่วนพ่อใหญ่เงี่ยงก็ประจำการอยู่ป่าเหมือนเดิม
ตัดไม้ฮั้วกลับคืนลงตา สี สี ไก่เข้าสวนมึงสี ไปแม่สี มุ่นหมด สี่ห้าโตสี ป๊า มันบินเข้านะฮะ ถือไก่แล่น <laughs> ผมเข้าไปซะ